3 วิธีผ่อนบ้านให้หมดเร็ว หลายคนที่กำลังกู้บ้านคงมีคำถามว่าทำอย่างไรเราถึงจะผ่อนบ้านให้หมดเร็ว วันนี้ผมมี 3 วิธีผ่อนบ้านให้หมดเร็วมาให้ทุกคนรับชมกันครับ วิธีที่ 1 คือจ่ายค่างวดให้ตรงเวลา จะทำให้เรานี่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเพิ่ม แล้วยอดกู้บ้านเนี่ยก็จะลดลงตามที่ควรจะเป็น วิธีที่ 2 คือจ่ายโปะหรือจ่ายเกินค่างวดที่กำหนด ส่วนที่เราจ่ายโปะหรือจ่ายเกินเนี่ยก็จะไปตัดยอดเงินกู้ของเราให้ลดลงเร็วขึ้น ส่วนดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายหลังจากนั้นเนี่ยก็จะลดลงไปด้วย วิธีที่ 3 คือการรีไฟแนนซ์ แล้วรีไฟแนนซ์ช่วยอะไร ช่วยให้เราเนี่ยผ่อนบ้านในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำเหมือน 3 ปีแรก ซึ่งผมขอแนะนำสินเชื่อบ้าน UOB Refinance เพราะจะทำให้เราจ่ายค่างวดลดลง ช่วยลดภาระและก็เพิ่มสภาพคล่อง และที่สำคัญครับกู้เพิ่มง่าย ใช้จ่ายตามความต้องการของเราเลย เพราะเขาเนี่ยไม่จำกัดวัตถุประสงค์ในการกู้ อีกทั้งทราบผลพิจารณาเบื้องต้นภายใน 3 วันทำการ ที่สำคัญเลือกผ่อนชำระเป็นรายเดือนได้นานสูงสุด 30 ปี และวงเงินกู้สูงสุด 50 ล้านบาท ง่ายๆ เพียงแค่เราสมัครผ่านช่องทางออนไลน์ของ UOB หรือเบอร์โทรด้านล่างที่ขึ้นนี้ รับสิทธิพิเศษได้เลยครับ เปลี่ยนมารีไฟแนนซ์กับ UOB ให้บ้านเป็นเรื่องง่ายกันนะครับทุกคน